ต้องไปถามอาจารย์นะคะว่าปีนี้อสังหาริมทรัพย์จะมีทิศทางอย่างไร แล้วก็เป็นไปตามที่หลาย ๆ คนคาดการเอาไว้หรือไม่อย่างเช่นนักธุรกิจบางคนนะคะบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ปีนี้เนี่ยล้นตลาดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของผู้บริโภคด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอย่างอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ครับ คือผมเอาข้อสังเกตง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ข้อสังเกตง่ายๆว่าอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตเนี่ยดีไหมต้องตอบว่าดีมากนะครับ เพราะเราจะเห็นบริษัทใหญ่ๆ ยักษ์ใหญ่เนี่ยที่ไม่เคยทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มเข้ามาถือหุ้นในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ หลายที่หลายทางเริ่มเข้ามาในตลาดนี้ ห้า ปีข้างหน้าดูน่าจะสดใสนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นประเด็นที่ถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ นักเศรษฐกิจจะจับตาข้อมูลเหล่านี้ทั้งโลกครับ เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เองนั้นเป็นเรื่องของการที่เป็นสัญญาณ หรือเป็นธุรกิจชี้นำการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ หรือการปรับตัวของเศรษฐกิจ จะสังเกตเห็นนะครับว่าทุกเศรษฐกิจที่มีสัญญาณฟื้นตัว รายงานข่าวแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ก็จะจับตามองเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการฟื้นตัวของยอดขายบ้าน หรืออสังหาริมทรัพย์เป็นตัวตั้งครับ และทุกครั้งเหมือนกันที่เศรษฐกิจของแต่ละประเทศมีปัญหาเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจ อสังหาริมทรัพย์ก็เป็นตัวชี้ในเรื่องเกี่ยวกับ การบอกว่าเศรษฐกิจนั้นมีปัญหาฟองสบู่หรือไม่ ดังนั้นอสังหาริมทรัพย์จึงเป็นตัวบ่งชี้ที่สำคัญสำหรับทิศทางเศรษฐกิจไทยครับสำหรับธุรกิจและประชาชนก็จะต้องมองแหละครับว่าเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และลงทุนในธุรกิจต่อเนื่องได้อย่างไร ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ของบ้านเรานั้นต้องบอกนะครับว่า สมบูรณ์แบบเต็มที่หลังจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง และสมบูรณ์แบบมากที่สุดในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ตอนนี้หลายคนบอกนะครับว่ากำลังซื้อเริ่มกลับมา มาดูครับว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ภาพที่เราจะเห็นก็คือว่า จุดแรกคือวัดความต้องการซื้อหรือว่า demand ของตลาดว่าเป็นอย่างไร ก็เลยจะวัดจากนะครับจำนวนของสินเชื่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีการปล่อยจากระบบธนาคารพาณิชย์ ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสังเกตนะครับว่านี่คือความต้องการนะครับบ้านกับคอนโดมิเนียม นะครับถ้าโดยภาพเนี่ยนะครับบ้านหรือว่าที่อยู่ตามแนวราบเนี่ยข้อมูลของธนาคารประเทศไทยนะครับหลังจากมีการปรับปรุงข้อมูลปรับปรุงฤดูกาลปรับปรุงตัวเลขต่างๆ ก็ชี้เห็นครับว่าตอนนี้สินเชื่อในการปล่อยเกี่ยวกับบ้านแต่ละเดือนนั้นนะครับหลังจากที่นะครับในไตรมาสที่สามที่สี่ครึ่งปีหลังที่แล้วเนี่ยที่ความต้องการบ้านโดยรวมนะครับลดลง ความต้องการที่อยู่ในแนวราบเนี่ยลดลง รวมทั้งคอนโดมิเนียมที่ลดลงเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปล่อยสินเชื่อแบงก์เริ่มปล่อยสินเชื่อมากขึ้นครับสัญญาณในระยะหลังๆครึ่งปีแรกนั้นสัญญาณเริ่มฟื้นตัวขึ้น แล้วก็ปล่อยเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแนวราบนั้นเดือนละประมาณ สี่พัน ราย ขณะเดียวกันถ้าเป็นคอนโดมิเนียมฟื้นเช่นเดียวกันครับในครึ่งปีแรกของปีนี้ สัญญาณระยะหลังๆฟื้นตัวเด่นขึ้น มีความต้องการปล่อยสินเชื่อนะครับให้กับประชาชนทั่วไปประมาณ สองพัน รายต่อเดือนครับนี่คือในแง่ของความต้องการ หันมาดูทางด้านการผลิตใหม่ดีกว่าทางด้าน supply ครับภาพต่อไปเราจะเห็นเลยนะครับว่าการสร้างบ้านและเปิดขายออกมาในแต่ละเดือนเป็นอย่างไร ข้อมูลของธนาคารประเทศไทยนะครับเหมือนกันครับที่รวบรวมมาจากหน่วยงานต่างๆ นั้น บอกว่าการนะครับสร้างบ้านนะครับที่ขายใหม่ในแต่ละปีนั้น รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่า ปีล่าสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนหน่วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการเปิดของบ้านนั้นนะครับจะเป็นในเรื่องของคอนโดมิเนียมเป็นสำคัญครับในระยะหลังๆเปิดมาแต่ละปีนั้นนะครับ ห้าหมื่น หน่วยจนถึงล่าสุดคือปีที่แล้วคือ แปดหมื่น หน่วยโดยลำดับนะครับเช่นเดียวกันครับครึ่งปีที่แล้วนะครับครึ่งปีหลังดูอาการบ้านออกจากอาการซึมๆและคอนโดซึมๆแต่พอระยะหลังๆครับครึ่งปีแรกของปีนี้สัญญาณเริ่มฟื้นขึ้นนี่คือภาพที่ชี้เห็นครับว่าตัวบ้านนะครับหรือว่าคอนโดมิเนียมนั้นมีสัญญาณของการฟื้นตัวมีการเปิดขายกันมากขึ้นการปล่อยสินเชื่อความต้องการนั้นเริ่มมีมากขึ้น แต่ถ้ามาวัดข้อมูลล่าสุดครับที่มีการจัดทำเป็นดัชนีสองฝั่งนะครับ จุดแรกคือฝั่งของผู้ซื้อ นั่นก็คือดัชนีความเหมาะสมในการซื้อบ้านซึ่งศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเก็บข้อมูลนี้นับสิบปีสอบถามจากประชาชนทุกเดือนครับว่าเวลานี้เหมาะสมในการซื้อบ้านไหม แน่นอนครับเหมือนกับตัวเลขสถิติที่เป็นทางการคือในช่วงครึ่งปีหลังของปีแล้วคนไม่ค่อยต้องการซื้อบ้านครับเพราะเศรษฐกิจมันบิวอาการซึมๆมีสัญญาณของการเมืองในช่วงต้นปีด้วยเราจะเห็นนะครับว่าความต้องการซื้อบ้านหรือความเหมาะสมในการซื้อบ้านนั้นปรับตัวลดลงโดยตลอดแต่หลังจากที่การเมืองเริ่มนิ่งนะครับคสช.เข้ามาบริหารประเทศ นี่คือเดือนล่าสุดครับพฤษภามิถุนาความต้องการซื้อบ้านนั้นดีตัวกลับเพราะคนเริ่มมั่นใจในระบบเศรษฐกิจ หันกลับมาดูทางด้านผู้ผลิตครับหรือว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับของธนาคารอาคารสงเคราะห์นั้นก็ได้จัดทำข้อมูลดัชนีความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทั้งที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และไม่ได้จดทะเบียนครับเช่นเดียวกันครับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็บอกว่าปีที่แล้วมีอาการซึมตัวลง แต่พอครึ่งแรกของปีนี้สัญญาณเริ่มฟื้นขึ้นครับนี่คือภาพครับที่ชี้เห็นว่าจากข้อมูลของข่าวจากข้อมูลของตัวเลขที่สำรวจจากความเชื่อมั่นจากข้อเท็จจริงที่มีการรวบรวมจากหน่วยงานต่างๆอสังหาริมทรัพย์สัญญาณของการฟื้นตัวเริ่มเด่นชัดขึ้นเป็นลำดับครับและถ้าเราดูแล้วโครงสร้างของอสังหาริมทรัพย์นั้นเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนบ้านเดียวหรือว่าบ้านในแนวราบนั้นมีสัดส่วนสูงครับแต่เดี๋ยวนี้ ทาวน์เฮาส์นะครับเริ่มเด่นขึ้นนะครับอาคารพาณิชย์เริ่มเด่นขึ้นแต่ที่เด่นมากๆคือคอนโดมิเนียมครับนี่คือโครงสร้างครับของความต้องการบ้านทั้งหมดตอนนี้ล่าสุดนะครับที่มีการโอนกรรมสิทธิ์กันปีละประมาณแสนยูนิตครับสัดส่วนสูงมากกว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของคอนโดมิเนียมแท่งสีเขียวนี้ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นั้นมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ที่อยู่ในแนวราบครับตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าเหลือเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือบ้านเดี่ยวนะครับหรือว่าบ้านแฝด ถ้าปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเห็นช่องทางนี้รู้เลยนะครับว่าคนนั้นชอบอยู่คอนโดมิเนียมตามแนวดิ่งมากขึ้นและธุรกิจที่เกี่ยวพันกับคอนโดมิเนียมดูน่าจะโดดเด่นมากขึ้นนี่คือภาพแรกของคอนโดมิเนียมและบ้านจัดสรรนะครับเด่นขึ้นฟื้นขึ้นเป็นลำดับและตอนนี้คนชอบอยู่คอนโดมากจริงๆ
ค่ะถึงแม้ว่าโครงการใหม่เนี่ย จะดูลดลงนะคะ โดยเฉพาะอาคารชุดหรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าไปเทียบความต้องการซื้อกับความต้องการขายอุปสงค์อุปทานเนี่ยค่ะมันมันจะถือว่าเป็นภาวะที่ล้นตลาดไหมคะ
หลายคนตั้งคำถามเยอะนะครับว่าฟองสบู่เกิดขึ้นมาหรือเปล่าเพราะเวลาเราขับรถในกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นว่าคอนโดเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็กลัวว่าฟองสบู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะตอบคำถามนี้เลยนะครับถ้าเราดูแล้วเนี่ยนะครับคำถามนี้สำคัญมากนะครับธนาคารประเทศไทยจะต้องจับตามองด้วยหน่วยงานต่างๆต้องจับตามองว่าฟองสบู่เกิดขึ้นไหมถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับดูตัวเลขเนี่ยเราบอกว่า demand กับ supply ความต้องการซื้อกับความต้องการขายที่มีการโอนกรรมสิทธิ์จริงๆครับโดยกรมที่ดินเนี่ยจดนับเนี่ยนะครับในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโดยรวมๆครับมีเกือบประมาณโอนปีละประมาณเกือบ สองแสน ยูนิตนะครับนี่คือการโอนครับคือการซื้อจริง ตัวเลขที่มีการสร้างขึ้นมาแต่ละปีที่เป็นตัวเลขสะสมเนี่ยปีละประมาณแสนกว่าครับสังเกตนะฮะ demand ยังสูงกว่า supply เพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าคนมาซื้อหลังๆเป็นชาวต่างชาติด้วยครับใครอยู่คอนโดมิเนียมตอนนี้จะเห็นชาวต่างชาตินั้นอยู่มากครับบางแห่งนั้นเกือบครึ่งหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดถ้าดูเฉพาะคอนโดครับคอนโดการโอนแต่ละปีนั้นนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งเป็นตลาดใหญ่เนี่ยนะครับจะประมาณปีละ เจ็ดหมื่น กว่ายูนิตเทียบกับที่สร้างใหม่ครับก็ใกล้เคียงกันครับ เจ็ดหมื่น กว่ายูนิตเพราะถ้าถามโดยรวมแล้วเนี่ยคอนโดมิเนียมนั้นมีสภาพที่ค่อนข้างที่จะสมดุลกับตลาดแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่อาจจะดูล้นไปบ้างบางพื้นที่อาจจะดูขาดไปบ้างแต่แนวพื้นที่รถไฟฟ้าใต้ดินนั้นถือว่าน่าจะเหมาะสมกลับมาดูครับว่าถ้าตัวชี้ว่าความต้องการหรือว่าบ้านล้นจริงหรือเปล่าดูจากราคาครับถ้าราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าความต้องการจะมีภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าคอนโดมิเนียมที่โดดเด่นมากนั้นตลาดเป็นของใครจากราคานะครับ สองภาพแรกเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นราคาบ้านที่อยู่ระดับประมาณ ห้าหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรครับสัญญาณตั้งแต่ปี ห้าสิบสอง เริ่มต้นเท่าๆกันในทุกราคาเนี่ยครับจะโดดเด่นขึ้นเป็นลำดับครับแสดงว่าบ้านสำหรับคนรายได้ปานกลางนั้นนะครับหรือคอนโดมิเนียมสำหรับคนรายได้ปานกลางนั้นเติบโตดีวันดีคืนครับและยังมีความต้องการสูงอยู่ถัดลงมาจะเป็นนะครับที่มีราคาต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทครับเพราะแสดงว่าคอนโดมิเนียมระดับล่างนะครับกับระดับรายได้ปานกลางนั้นถือว่าโดดเด่นดีวันดีคืนแต่ถ้าถามว่าแล้วราคาสูงๆล่ะตารางเมตรละ สามสี่ แสนมีนะครับแต่ราคายังไม่ได้วิ่งขึ้นมากนี่คือระดับราคาของตารางเมตรที่ แปดหมื่น ถึง แสนสอง ก็ถือว่าค่อยๆโดดเด่นขึ้นเป็นลำดับและถ้าราคาตารางเมตรที่เป็นหลักแสนขึ้นไปนั้นต้องบอกว่าก็ค่อยๆเติบโตครับ ภาพที่ชี้เห็นแบบนี้แสดงเห็นว่าตอนนี้กำลังซื้อกลับมานั้นเป็นเรื่องของคนชั้นกลางและคนรายได้น้อยที่เข้ามาใช้คอนโดมิเนียมแต่สำหรับกำลังซื้อสูงๆนั้นต้องบอกว่าค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆฟองสบู่อาจจะไม่มีนะครับคำถามสำคัญคือเราทำอะไรบ้างลงทุนหรือว่าเก็งกำไรภาพต่อไปเชิญเลยนะครับว่าตอนนี้ตลาดเริ่มฟื้นขึ้นนั้นธุรกิจกลางน้ำต้นน้ำปลายน้ำนั้นน่าจะโดดเด่นนะครับใครทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับทางด้านออกแบบนะครับการค้าที่ดินวัสดุก่อสร้างใครทำธุรกิจแบบนี้เติบโตแน่ครับ และปัจจุบันนั้นการก่อสร้างคอนโดมิเนียมนั้นยังถือว่าใช้ได้อยู่ใครทำธุรกิจก่อสร้างหรือขายอสังหาริมทรัพย์ใช้ได้เหมือนกันครับถ้าจะทำประกันตกแต่งบ้านหรือว่าเกี่ยวพันกับทางด้านธนาคารธุรกิจนี้สร้างอาชีพได้หลากหลายที่เกี่ยวพันกับอสังหาริมทรัพย์คำถามที่คนคงจะถามนะครับซื้อบ้านตอนนี้ดีไหมถ้าถามผมมีเงินซื้อครับคำถามเพราะอะไรเพราะต้นทุนการผลิตคอนโดมิเนียมหรือผลิตบ้านเริ่มราคาสูงขึ้นวัสดุก่อสร้างเริ่มราคาสูงขึ้นที่ดินจะราคาสูงขึ้นไปตามเศรษฐกิจถ้าท่านซื้อณวันนี้ท่านจะได้ราคาที่เหมาะสมและถ้าท่านลงทุนใช้ได้นะครับเพราะอนาคตราคาจะสูงขึ้นแต่ถ้าเก็งกำไรอย่างที่ธุรกิจเขาบอกเลยครับว่าเก็งกำไรนั้นบางทีราคาอาจจะไม่ได้วิ่งขึ้นเร็วนักแต่ถ้าลงทุนระยะปานกลางถือว่าใช้ได้ซื้อที่ราคานี้ถือว่าเหมาะสมก่อนที่ราคาจะแพงไปกว่านี้เพราะต้นทุนเริ่มสูงขึ้นและความต้องการจะมากขึ้นเมื่อเศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวขึ้นในช่วง สามถึงห้า ปีข้างหน้าต้องบอกว่าใครอยู่ธุรกิจนี้น่าจะดูสดใสเนอะ
ค่ะ
ค่ะ
คนธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะน่าจะมีการประเมินเหมือนกันว่าจะมีการขยายตัวมากน้อยขนาดไหนสำหรับปีนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะมีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็มีทางหอการค้าไทยที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจการค้าชายแดน
ค่ะ
ครับ
ด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าสำคัญมากนะครับแล้วก็เมื่อวานเองเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าคสช.และก็สภาพัฒน์ก็มาบอกครับว่าแนวนโยบายที่อยากจะพัฒนาพื้นที่ตามแนวชายแดน
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของไทยคึกคักและเพื่อทำให้การกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาคเร็วเนี่ยอยากจะคุยในวันพรุ่งนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะครึ่งปีหลังก็มีหลายธุรกิจที่ประเมินนะคะบอกว่าทิศทางเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นแต่ว่านักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บางรายนะคะดิฉันไปพูดคุยมายอมรับเลยค่ะว่าช่วงเวลานี้ก็จะเห็นการแข่งขันในธุรกิจนี้รุนแรงขึ้นแต่ว่าทั้งหมดนั้นจะถือว่าเป็นประโยชน์ของผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยนะคะขณะเดียวกันก็ยังระบุด้วยนะคะบอกว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่มีความเชื่อมั่นที่จะลงทุนมากขึ้นเราจะไปติดตามมุมมองด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะกับคุณธำรงปัญญาสกุลวงศ์ค่ะนายกกิตติมศักดิ์สมาคมอาคารชุดไทยค่ะ
นักธุรกิจเนี่ย ก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเหตุการณ์บ้านเมืองนี่อาจจะส่งผล
อืม
ในทางเศรษฐกิจ แต่เวลานี้เนี่ยก็เริ่มจะมีความรู้สึกว่าเบาใจแล้วก็เริ่มจะ
ค่ะ
มีความคาดหวังว่าจากนี้ไปเนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้น
ค่ะอย่างนี้ oversupply ล้นตลาดแบบนี้อันนี้จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคไหมคะ
ครับในเมื่อ ที่อยู่อาศัยนะครับมีเกิดขึ้นในบริเวณกว้างเนี่ย ผู้ซื้อก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้
ค่ะ
เหมือนกับมีทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับอีกทางนึงก็เป็นลักษณะที่ว่าทุกๆบริษัทที่มี สินค้าเหลืออยู่ในมือเนี่ยก็อยากจะกระตุ้นในการขาย เรื่องลดแลกแจกแถมเรื่องของการที่จะคงราคาเดิมไว้ทั้งที่ทุกวันนี้เนี่ย ต้นทุนในการผลิตที่อยู่อาศัยเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ในเมื่อ คอนโดมีมากในในตลาดนะครับ หลายๆคนก็อยากที่จะ ระบายสินค้าออกไปเพราะเรื่องราคาก็ย่อมถูกลง
ค่ะ
อันนี้ถือว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีสำหรับผู้ที่สนใจที่จะซื้อที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดนะครับ
อืม ค่ะ
ยังมีให้เลือกมากแล้วก็เป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วด้วย
อืม
สามารถที่จะเลือกซื้อจน เกิดความพอใจ
อืมแต่ว่าถูกลงก็ถูกลงเป็นบางพื้นที่
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเส้นสำคัญสำคัญอย่างเช่นสุขุมวิทหรือว่าทองหล่อ ราคานี่กลับปรับสูงขึ้น คือถ้าเกิดเทียบกับคอนโดที่อยู่ปริมณฑลนี้สามารถซื้อได้สองห้องเลยนะคะ อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือเรื่องราคาคอนโดที่ที่สูงหรือว่าราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับ ก็คงจะต้องดูองค์ประกอบหลายด้านนะครับ
ค่ะ
สาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของราคาที่ดิน
ค่ะ
พื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยราคาสูงมากนะครับโดยเฉพาะย่านสุขุมวิท
อืม
ราคาที่ดินจากเดิมที่ตารางวาหลักแสนนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้นี่เป็นเป็นล้านขึ้นนะครับ เนี่ย บางบาง location ซึ่งอยู่ในช่วง prime area เนี่ย
อืม
มีการซื้อขายถึงเกือบสองล้านแล้วต่อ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 หนึ่งตารางวาเพราะอันนี้มันเป็นเหตุที่ทำให้ราคามันขึ้นมาสูง
อืม อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของคนที่ต้องการอยากจะซื้อคอนโดมิเนียมไหมคะ ถ้าดูปัจจัยแวดล้อมแล้วอะค่ะ
ครับ ในเมื่อที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมเนี่ยก็คือ เป็นที่อยู่อาศัยของคนจากปัจจุบันไปถึงอนาคตเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่มีความจำเป็นที่ทำงานในเมือง
ค่ะ
มีคนที่ จำเป็นต้อง ใช้สถานที่เช่น หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าลูกเต้าจะต้องเรียนหนังสือใกล้ตำแหน่งไหนที่จำเป็นต้องเดินทางทุกวันเนี่ยนะครับคนเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่มีความจำเป็นต้องอยู่ในแนวรถไฟฟ้าหรือใกล้ที่ทำงานเพราะคอนโดเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยที่รองรับ
ค่ะ
คนเหล่านี้สามารถที่จะอยู่ นะใกล้ที่ทำงานใกล้สถานศึกษานะครับอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของราคาที่อยู่อาศัยแนวราบ
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้ราคาสูงมากนะครับ
อืม
เดิมทีเรา จะซื้อทาวน์เฮาส์ได้ในราคา อาจจะไม่ถึงล้านหรือล้านต้นๆ แต่เวลานี้เนี่ยเนื่องจากที่ดินมันสูงมากนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าราคาต้องขยับเป็นสองล้านขึ้นไปแล้วเพราะถ้ามีคอนโดที่อยู่ตาม
อืม
ตอกตามซอยที่ขายอยู่ในเกณฑ์ประมาณล้านหนึ่งล้านต้นๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังรองรับลูกค้าเหล่านี้สามารถซื้อได้
อืม
สามารถย้ายมาอยู่คอนโดได้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้ราคาคอนโดก็น่าจะทรงตัวไม่น่าจะปรับราคาขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
คิดว่าเรื่องราคาเนี่ยเนื่องจากว่า มีหลายๆพื้นที่เนี่ยโอเวอร์ซัพพลายอย่างที่พูดไปแล้วนะครับเพราะราคาที่จะปรับสูงคงจะปรับยาก
อืม
นะครับ
อืม
แต่ถามว่าความจำเป็น ถ้าคนที่มีความจำเป็นต้องซื้อเนี่ยนี่เป็นโอกาสดี
ค่ะ
นะแต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยแน่นอนก็คง
อืม
ราคาก็ต้องต้องแพงขึ้นกว่านี้หลังจากที่ ของที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย ถูกตลาดดูดซับไปแล้วเนี่ยเหลือน้อยลงเพราะจากนี้ไปเนี่ยราคาเนี่ย
อืม
ก็สำหรับโครงการใหม่เนี่ยคงต้องแพงขึ้น
การแข่งขันรุนแรงไหมคะ
รุนแรงมาก เนื่องจากธุรกิจนี้ต้องบอกว่าเป็น ฝรั่งเขาเรียกว่า high risk high return
อืม
คือ เป็นธุรกิจที่มีผลตอบแทนสูง
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันมีความเสี่ยงสูง
อืม
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนี่ยมีจำนวนมาก
ค่ะ
และโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีจำนวนมากเช่นกัน
อืม
เพราะฉะนั้น ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ นักลงทุนก็มีความเสี่ยง
ค่ะ
แต่ผู้ซื้อก็ ก็มีโอกาสที่จะได้ ได้เลือก ทำเลหรือ
อืม
ทำโครงการที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน
ค่ะ
มีทางเลือกมากมากกว่า
เคล็ดลับในการเลือกซื้อคอนโดสักห้องนึงต้องมีเคล็ดลับยังไงคะ
คือเบื้องต้นก็ต้องดูว่า ผู้ซื้อเนี่ย วัตถุประสงค์ผู้ซื้อนี่ซื้อเพื่ออะไรนะครับเพราะว่ามีหลายวัตถุประสงค์นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าคนที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยนะครับ ปัจจัยแรกก็ต้องดูว่าใกล้ที่ทำงานเพราะว่าการไปทำงานเนี่ยหมายถึงต้องเดินทางทุกวันเช้าเย็นเพราะถ้าว่าคุณไปซื้อคอนโดที่ใกล้ที่ทำงานเนี่ยคุณก็จะประหยัดทั้งเรื่องเวลาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
อืม ค่ะ
อันนี้จะมีความสะดวกนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะซื้อเพื่อลงทุน
อืม
คุณก็ต้องดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณจะปล่อยเช่าเพื่อหารายได้จากการลงทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าอยู่ที่ไหน
อืม
นะครับถ้าเป็นพื้นที่ prime area
อืม
คุณก็อาจจะซื้อคอนโดในราคาสูง
ค่ะ
ปล่อยเช่าต่างชาติ
อืม
โอกาสปล่อยเช่าก็จะสูงกว่าแต่ถ้าไปอยู่นอกเมือง
ค่ะ
หรือในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชน หน่อยอันนี้คงจะหาผู้เช่ายากเพราะว่าลำพังอพาร์ตเมนต์ทั่วๆไป
อืม
ทุกวันนี้อัตราการเช่าก็ไม่สูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ลูกค้าก็จะต่ำ
อืม
ส่วนนักเก็งกำไรนะครับ ในอดีตเนี่ยจำนวนมาก
ค่ะ
ทุกคนที่เคยเก็งกำไรในอดีตนะครับปัจจุบันเนี่ยอันนี้ทำไม่ได้แล้วเพราะว่าซื้อเก็งกำไรแล้วติดมือนะครับ
อืม ค่ะ
ขายไม่ออก
อืม
เพราะถ้า ตั้งใจซื้อเพื่ออยู่อาศัย
อืม
ซื้อเพื่อการลงทุนแต่ตัวซื้อเพื่อเก็งอะไรเนี่ยก็ขอให้
ค่ะ
งดดีกว่าเพราะว่าจะไม่มีโอกาสได้กำไร
อ่านั่นก็ถือว่าเป็นคำแนะนำจากนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะคุณธำรงบอกว่าสำคัญเลยปีนี้เนี่ยมีความเสี่ยงนะคะคนที่จะซื้อเก็งกำไรเนี่ยงดเว้นไปก่อนค่ะ
ค่ะ อืมเดี๋ยวค่อยมาติดตามภาวะการซื้อขายกันต่อไปนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาดูในช่วงลงทุนทำกินยังคงต่อเนื่องอยู่กับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่มีการนำเรื่องของสื่อออนไลน์มาใช้ด้วยค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
พัก